เดี๋ยวรู้กัน จ้าวเสือใหญ่ ขอสยบอาคีฟ ให้รู้จริงหรือแค่คุยเกินเบอร์ จ้าวเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรี เจ้าของอันดับ 5 บนแรงกิงวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ วัย 23 ปีจากเมืองกรุงประกาศตั้งเป้าน็อกอาคีฟกูลูซาดา คู่ชกไร้พ่ายในรายการของวันวัย 20 ปีจากอาเซอร์ไบจานเพื่อเช็คว่าฝีมือคือของจริงหรือไม่โดยจะสู้กันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทในศึกวันไฟท์ใน 36 ซึ่งจะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วงไพรไทม์อเมริกาตรงกับช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกา ในวันเสาร์ที่ 4 ต.ค.นี้ ก่อนหน้านี้ อาคีฟได้เปิดปมร้อนบนโลกออนไลน์ด้วยการพูดถึงจ้าวเสือใหญ่ ว่าอย่าพูดเยอะเกินไปหวังให้ไปสู้กันเต็มที่บนสังเวียนมากกว่างานนี้กำปั้นขวัญใจคนไทยที่กำลังอยู่ในช่วงผลงานยอดเยี่ยมเก็บชัย 5 ไฟติดไม่รอช้าโต้กลับแบบดูเดือดทันทีผมได้เห็นคลิปที่อาคีฟฝากบอกว่าผมอย่าพูดเยอะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปพูดอะไรให้เขาไม่พอใจตอนไหนจริงๆแล้วผมว่าพูดมากหรือพูดน้อยไม่สำคัญหรอกครับของจริงคือบนเวทีไฟนี้ผมมั่นใจว่าจะออกมาสนุกและเป้าหมายของผมคืออยากชนะน็อกเขาให้ได้อาคีฟเป็นนักมวยที่ใช้สเต็ปเท้าและออกหมัดได้ดีอย่างต่อเนื่องกล้าแลกกล้าบวกต้องยอมรับว่าจุดอ่อนของเขามีน้อยมากแต่เมื่อต้องมาชกกันในรูปแบบมวยไทยผมมองว่าไม่น่ากลัวและสู้ได้แน่นอนประสบการณ์และเรื่องแม่ไม้มวยไทยผมไม่เป็นรองครับจะมาใช้ท่ายากกับผมคงไม่ง่ายส่วนแผนการชกผมอยากแลกเดือดกับเขาไปเลยเพราะจากที่ดูคำพูดแล้วเขาน่าจะเป็นคนกวนๆผมอยากจะพิสูจน์ว่าฝีมือกับฝีปากของเขาอันไหนจะดีกว่ากันแม้จะเสียเปรียบเรื่องช่วงชกแต่ความแกร่งของใจไม่เป็นรอง จ้าวเสือใหญ่ ย้ำชัดพร้อมขนอาวุธแม่ไม้มวยไทยเต็มคลังซัดเดือดอาคีฟแบบไม่ไว้หน้าเพื่อเก็บชัยต่อเนื่องและรักษาตำแหน่งในแรงกิงวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทผมเป็นมวยเดินบุกอยู่แล้วถ้าอาคีฟเลือกเปิดเกมใส่ผมว่าน่าจะเข้าทางทำให้ชกง่ายขึ้นไฟนี้ผมอยากแลกอาวุธกับเขาเต็มที่และมีโอกาส 80% ที่จะจบไม่ครบยกด้วยเขามั่นใจในหมัดส่วนผมก็เตรียมวิธีรับมือไว้แล้วเชื่อว่าต้องออกมาสนุกแน่นอนครับนี่เป็นการขึ้นชกครั้งที่ 2 ในวันรายการใหญ่และผมเพิ่งได้แรงกิงอันดับ 5 มาเป้าหมายคือเก็บชัยชนะหรือปิดเกมน็อกเอาท์ให้ได้เพื่อรักษาอันดับและสร้างสถิติต่อไปรับรองว่าไฟนี้ผมไม่มีถอยครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดศึกวันไฟใน 36 ผ่านทาง Watch onef.com บางประเทศ Facebook YouTube วันบางประเทศเริ่มคู่แรกเวลา 8 นาฬิกาและทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยรับสัญญาณสดเวลา 10 นาฬิกาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์